ทีม SkyDoctor และทีมแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปฏิบัติภารกิจรับผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศจากโรงพยาบาลเทพรัตนเวชชานุกูลอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่มายังโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่โดยเป็นผู้ป่วยวิกฤตเพศชายอายุ แปดสิบ ปีมีภาวะบีบรัดหัวใจจากเลือดออกภายในถุงเยื่อหุ้มหัวใจซึ่งเลือดที่คั่งในถุงเยื่อหุ้มหัวใจจะขัดขวางการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งอาจนำไปสู่การล้มเหลวของอวัยวะภายในเกิดการช็อกและเสียชีวิตได้ซึ่งภาวะดังกล่าวเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุดขณะนี้ทีมบุคลากรทางการแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ออกเดินทางไปรับผู้ป่วยที่มีภาวะวิกฤตด้วยทีม SkyDoctor เพื่อทำการรักษาด้วยความเหมาะสมเร่งด่วนต่อไปมาร่วมส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ไปด้วยกันครับ